พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับวันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดคือผู้ก่อการนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับผมแล้วไปจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดครับผมห้างหุ้นส่วนนะครับที่เราทราบกันนะครับผมห้างหุ้นส่วนตราบใดที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับผมก็ถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ผมให้ความรู้ไปในคลิปที่แล้วนะครับผมแต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดคือห้างหุ้นส่วนที่สองคนขึ้นไปนะครับผมแล้วนำไปจดทะเบียนนะครับผมเมื่อจดทะเบียนแล้วก็จะมีเรื่องการเสียภาษีนิติบุคคลตามประมวลรัษฎากรตามกฎหมายภาษีอากรนะครับผมเราก็ว่ากันไปครับผมส่วนนะครับผมเราจะถามว่าเมื่อสองคนนะครับผมอ่าทำอ่าไปยืมหนี้ถ้าผมไปยืมหนี้สินนะครับผมไปยืมเงินนะครับผมไปเอาทรัพย์สินมาลงทุนซึ่งเป็นหนี้บุคคลภายนอกนะครับผม อ่าถือว่านะครับผม ถือว่าสมมุติว่านายกนายกกับนายขอนะครับผมจดทะเบียนร่วมกันนะครับผมแล้วไปยืม ไปยืมทรัพย์สินของคนอื่นมาลงทุนนะครับผมเรียกว่าไปก่อหนี้นะครับผมอ่าเราถือว่านะครับผมเป็นหนี้สินที่เป็นหนี้สินที่ยังไม่ได้จดทะเบียนคือสองคนต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับผมแม้ว่าจะมีการแบ่งหุ้นกันภายหลังอาจจะมีการอ่าตั้งแต่สองคนขึ้นไปอาจจะมีสี่ถึงห้าคนร่วมกันจดทะเบียนนี้ครับผม ถือว่าหนี้ที่ร่วมกันก่อขึ้นก่อนที่มีการจดทะเบียนต้องร่วมกันรับผิดชอบครับเพราะเหตุใดต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับเราไปดูตามประมวลกฎหมายแพ่งมาพาณิชย์นะครับผมมาตราที่หนึ่งพัน เจ็ดสิบเก้านะครับผมวางหลักไว้ดังนี้นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับถ้ายังมิได้ จดทะเบียนอยู่ตราบใดนะครับผม อ่า ท่านนี้ถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญซึ่งเป็นหุ้นส่วนนะครับผมซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วน ทั้งหมดนะครับต้องรับผิดร่วมกันในบรรดาหนี้นะครับผมของหุ้นของหุ้นส่วนโดยไม่มีจำนวนจำกัดอ่าจนกว่าจะได้จดทะเบียนนะครับผมอ่าแม้ว่าสมมติว่าในหนึ่งในสองในสามในสี่นะครับร่วมกันครับก่อตั้งหุ้นส่วนจำกัดขึ้นมาโดยมีการกำหนดราคาหุ้นกันนะครับผม แต่หนี้ที่ก่อขึ้นนะครับก่อนที่ไปจดทะเบียนต้องร่วมกันรับผิดชอบครับผมถ้าเราจะมาโต้แย้งว่านี้ไม่ใช่หนี้ของฉันเพราะฉันถือหุ้นตามจำนวนเท่านี้ครับผมอ่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่ยกขึ้นไปข้อต่อสู้กับบุคคลภายนอกได้ครับผมต้องร่วมกันใช้หนี้ครับผมเขาเรียกว่าลูกหนี้ร่วมนะครับเผื่อเขาฟ้องคดีต่อศาลขึ้นมาแล้วว่าตัวเองนั้นไม่เกี่ยวข้องครับผมเป็นหนี้เขาหนึ่งล้านบาทนะครับผมทั้งสี่คนนะครับเขาจะบังคับให้คนใดคนหนึ่งใช้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นหนี้ร่วมกันนะครับผม ก็ทีนี้ผมเลยนำความรู้มาอ่าให้กับพี่น้องประชาชนได้อ่ารับทราบในความรู้นั้นนะครับผมได้มีความรู้ในความรู้นั้นว่าหนี้อะไรที่เราก่อขึ้นก่อนไปจดทะเบียนก่อนทำธุรกิจมีนิตินิติสัมพันธ์กันอย่างไรให้เรารู้ไว้ว่าหนี้ที่ก่อนจดทะเบียนเป็นหนี้ที่ร่วมกันนะครับผมไม่สามารถยันกับบุคคลภายนอกได้ครับผมสุดท้ายนี้ผม ทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความนะครับขอพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณที่บอกต่อที่สำคัญขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลศรีนวลนะครับทนายในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธ ขอกล่าวว่าท่านว่านะครับผม สวัสดีครับ